เอาเรามาดูในข้อนี้เลยครับ ไม่ยากนะครับ หารากที่สามของ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด z กำลังเก้าเห็นไหมครับ มีตัวเลขก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด นะครับ แล้วก็มี z กำลังเก้าอยู่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเรามาหาตัวประกอบก่อนนะครับ จะได้ถอดรากได้ ถูกไหมครับ ต้องทำให้เป็น กำลังสามก่อน ทำไงดี นะครับ อ่า ศูนย์จุด ศูนย์ ศูนย์แปด นะครับ เกิดจากอะไร เอาแปดก่อนดีกว่า เนาะ เอาแปดก่อน แปดเกิดจากอะไรครับ สองคูณสองคูณสองใช่ไหม สองคูณสองคูณสอง ถ้าคูณกัน สอง สอง สี่ สี่ สอง เป็นแปด ถูกไหมครับ สอง สอง สี่ สี่ สอง เป็นแปด เพราะฉะนั้นถ้า เราให้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ อย่างที่เราเคยศึกษากันมานะครับ ถ้าทำงี้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็จะได้ว่าเป็น คำตอบที่ออกมาก็จะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่ง สามตำแหน่ง ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด เห็นไหมครับ ไม่ยากนะ ไม่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบออกมาแล้วว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด นี้เท่ากับ ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดสอง คูณกันกี่ตัวครับ คูณกันสามตัวก็คือยกกำลังสาม เห็นไหม ยากไหมครับ ดูวิธีคิดนะ ไม่ยากนะ นะครับ ศูนย์จุดสอง ยกกำลังสาม เรามาดูต่อตัวต่อไปครับ z กำลังเก้า z ยกกำลังเก้า z ยกกำลังเก้า เราต้องการให้เป็นกำลังเท่าไหร่ครับ กำลังสามเหมือนกัน ถูกไหมครับ ต้องการให้เป็นกำลังสามเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเอาอะไรไปหาร เอาสามหารเก้าเลย สามหารเก้าได้กี่ครั้ง ได้สามครั้งก็คือ z กำลังสาม แล้วยกกำลังเท่าไหร่ครับ ยกกำลังสามด้านนอก เห็นไหม ก็ได้เป็นเอาคูณเข้ามาดิ สาม สาม เก้า ก็ได้เป็นตัวเดิม ถูกไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะแทนค่าลงไปในสมการได้แล้ว นะครับ ไม่ยาก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด ก็คือ ศูนย์ จุดเท่าไหร่นะครับที่เราคำนวณเมื่อกี้ ศูนย์จุดสอง วงเล็บยกกำลังสามนะครับ แล้ว z กำลังเก้านะครับ z กำลังเก้าก็คือวงเล็บ z กำลังสาม วงเล็บยกกำลังสาม เห็นไหมครับ ทั้งหมดนี้ถอดรากที่เท่าไหร่นะครับ ถอดรากที่สาม ตามสูตรเลยนะครับ ถอดรากที่สามทำไมครับ มีสาม มีของอยู่สาม สามตัวที่เหมือนกันถอดมาหนึ่งตัวเห็นไหมครับ อันนี้เหมือนกัน ศูนย์จุดสอง นี่เหมือนกันสามตัว ยกคือยกกำลังสาม ถอดมาหนึ่งตัวก็คือ ศูนย์จุดสอง เห็นไหมครับ แล้วก็ z กำลังสามก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ มี z กำลังสามอยู่สามตัว เห็นไหมครับ เพราะว่ายกกำลังสาม เพราะฉะนั้นถอดออกมาได้เป็น z กำลังสาม โอเคไหมครับ เป็นคำตอบ ก็คือ ศูนย์จุดสอง z กำลังสาม โอเคไหมครับ ไม่ยากเลยเนาะ